สวัสดีครับพบกับช่างเจกันอีกแล้วครับหายไปหลายอาทิตย์เลยนะครับ วันนี้ก็มี มิตซูบิชิ TRITON นะครับ อันนี้รถลงดอยมาเลยนะครับ เพราะว่า ลูกค้าไปซ่อมมานะครับ ไปซ่อมแล้ว ซ่อมไม่จบนะครับทำการเปลี่ยนตู้แอร์แล้วนะครับ เติมน้ำยาได้ประมาณสามวันนะครับ น้ำยาหายนะครับแอร์ไม่เย็นอีกแล้ว นะครับเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เราก็ต่อเกจนะครับ ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ เอาคร่าวๆอ่านี่นะครับ น้ำยาแอร์นะครับ ต่ำกว่า ห้าสิบ พี เอส ไอ แน่นอนนะครับ แอร์ไม่เย็นหรอกนะครับ มันไม่ทำงานนะ แอร์ไม่ทำงาน นี่รถใช้ ในเขานะครับ ต้องบอกก่อนรถใช้ในเขาจะเห็นเป็นดินแดงนะครับ อ่า ตัวนี้ รถก็จะมีปัญหาอีกนะครับ ก็ยังงงๆกับช่างนะครับ ไม่รู้ว่า ทำไมไม่เสนอให้ลูกค้า ทำการซ่อมหรือเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเปิดได้แค่เบอร์สี่นะครับ คือเปิดได้สี่ หนึ่ง สอง สาม เปิดไม่ได้ นะครับ ลูกค้าบอกว่า ไอ้เบอร์หนึ่ง สอง สามเนี่ยมันใช้ไม่ได้มาสองปีแล้วนะครับ แต่ว่าตู้แอร์นั้นเพิ่งเปลี่ยนได้หกเดือนนะครับ เปลี่ยนตู้แอร์ได้หกเดือนปุ๊บเนี่ย แอร์ไม่เย็นนะครับ ก็เลยไปเติมน้ำยาแอร์มันอยู่ได้แค่ประมาณสามวัน ลูกค้าแจ้งว่าอย่างนั้น อ่า ตัวนี้นะครับ แน่นอนนะครับ น้ำยาแอร์ขาดคือมีการรั่วซึมของน้ำยาแอร์ อ่าเราก็ตรวจสอบกันเบื้องต้นแล้วนะครับ นี่รถมีการทำฟรีปั๊มมาแล้ว นะครับ รถใช้ในเขาเนาะส่วนใหญ่ก็จะแบบนี้นะครับ ก็จะหนืดนะครับ เรียกว่า แข็งไปเลยนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ ส่วนตัวแล้วช่างเจชอบด้วยซ้ำนะครับอ่าเพราะว่ามันจะระบายความร้อนได้ดี แต่ว่ามันจะเสียงดังนะครับ ดึงแรงเครื่องนิดหน่อยแล้วก็เสียงดัง ส่วนใหญ่แล้วรถวิ่งในเขาเนี่ยมันจะประมาณนี้กันหมด ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่นี้น้ำยาแอร์ไปมันหายไปไหนนะครับ อ่า ทั้งที่ตู้แอร์ก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับ ก็สอบถามไปเรื่อยๆนะลูกค้าบอกว่า อ่า บางที่นะครับ เอาไปเติมเนี่ยเขาก็ไม่เติมให้เพราะว่าเติมไม่เข้านะครับ บางที่เติมได้แอร์ก็เย็นขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ แต่ ตอนเติมเนี่ยเขาต้องทำการ เอาน้ำฉีดแผงนะครับ เอาน้ำราดแผงเนี่ย มันถึงจะเติมได้แน่นอนครับ อาการแบบนี้คือ ค่าแรงดันสูงนะครับ ในระบบแอร์นั้นร้อนนะครับ ค่าแรงดันสูง เลยต้อง cool down แผงก็คือเอาน้ำมาราด คือทำให้แผงมันเย็น อ่ารถมีปัญหาด้านการระบายความร้อนของระบบแอร์ ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่า ซีลคอคอมรั่วไหม เพราะว่าระบบแอร์ถ้าเราต้อง cool down แล้วเติมน้ำยาแอร์เนี่ยแสดงว่าคอมแอร์นั้นมันร้อนมาก อ่าก็ต้องมีความสุ่มเสี่ยงแน่นอนครับเรื่องคอมเพรสเซอร์นั้นเสียหรือเปล่า นะครับแล้วก็มีการรั่วหรือเปล่าอันนี้จะต้องถอดออกมาเช็คก่อนเป็นอะไรที่ราคาสูงกว่าพวกอยู่แล้วนะครับคอมเพรสเซอร์ใครใช้ TRITON นะครับ ปาเจโร่นะครับ มาล้างแผงนะครับถ้ารถขึ้น แสนโลนะครับฟรีปั๊มนะครับมันดูฟรีปั๊มได้เลยรถขึ้นแสนโลทุกยี่ห้อนะครับขึ้นแสนโลก็เช็คฟรีปั๊มได้เลยนะครับ บางรุ่นอาจจะ สายไปแล้วนะครับบางคนบอกโอ้ผมมาดูคลิปช่างเจช้าไปนะครับเรียบร้อยไปแล้วผมยกคอมแอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะ สาเหตุมาจากฟรีปั๊มนะครับ แต่ตอนนี้ฟรีปั๊มแก้แล้วนะครับแต่ว่าน้ำยาแอร์หายเวลาเติมน้ำยาแอร์ต้องลาดแผงนะครับถึงจะเติมได้ อันนี้ทำการปลดนะครับ ปลด ท่อแอร์นะครับทั้งด้าน low และด้าน high ออกนะครับปลดด้าน low แล้ว มาดูด้าน high นะครับเรียบร้อยนะครับ น้ำมันดำนะครับ น้ำมันขาดด้วยนะครับน้ำมันดำด้วยโอ้โหงานเข้าแล้วนะครับเห็นเนาะดำๆนะครับ งานเข้าแล้วนะ กลัวไม่เห็นนะ นะครับนี่ มัน นะครับดำเลย อ่านี่ก็ทำการแจ้งลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าคอมเพรสเซอร์นั้น น้ำมันคอมดำนะครับคอมน็อกมา ก็ตามสาเหตุเบื้องต้นนั่นแหละนะครับว่า อ่ามันมีค่าแรงดันสูงความร้อนสูงนะแต่ว่าการที่จะ เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์นะครับหรือว่าซ่อมคอมเพรสเซอร์เนี่ย มัน มีความเสี่ยง นะครับการลดความเสี่ยงหรือไม่ให้เกิดความเสี่ยงเลยนะครับในกรณีที่คอมเพรสเซอร์น็อก ก็คือต้องเปลี่ยนอะไหล่ทุกชิ้นนะครับ ถ้าลูกค้ารับความเสี่ยงได้ก็ล้างและใช้งาน แต่ถ้ารับความเสี่ยงไม่ได้ ก็ต้องเปลี่ยนทุกชิ้น นะครับสำหรับช่างเจนั้นเปลี่ยนทุกชิ้นนะครับ เปลี่ยนทุกชิ้น จะมาเปลี่ยนแค่คอมเพรสเซอร์แล้วล้างแผงล้างตู้ นะครับ ช่างเจไม่ทำ ถ้าทำเนี้ย มีแน่ๆครับหลักหมื่นนะครับมีแน่ๆหลักหมื่นแต่ช่างเจเลือกที่จะไม่ทำนะครับถ้าทำต้องทำตาม ขั้นตอนของช่างเจนะครับเพราะว่าถ้าเปลี่ยนแค่คอมนะครับแล้วเกิดอ่า อุบัติเหตุนะครับเกิดคอมลูกนั้นนะครับ หลุด คิว ซี มา ต้องเอาไปเคลมนะครับ ช่างเทคนิคเทออกมาปึ้ม น้ำมันสองสีนะครับ น้ำมันดำหยดลงมาตึ้งนะครับ เรียบร้อยนะครับคอมเพรสเซอร์เคลมไม่ได้ จุดเนี้ยเป็นจุดที่เขาไม่บอกกันนะครับแต่ช่างเจจะบอกนะครับ บอกให้รู้บอกให้เข้าใจนะครับเวลาเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์มันเป็นงานใหญ่มันไม่ใช่ว่าขันน็อตสี่ตัวถอดจับเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์มันไม่ใช่นะครับ ไอ้แบบนั้นอ่ะมันคือคอมรั่วโอเคครับอยากจะเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ก็เปลี่ยนไปแต่ถ้าคอมน็อกคอมล็อกเนี่ย บอกเลยว่าเจ็บนะครับเจ็บแบบจุกๆเลยล่ะนะครับมันไม่ใช่จะซ่อมแค่หมื่นนะครับผม หลายหมื่นนะครับผมซ่อมทีเนี่ย ต้องไล่น้ำมันทิ้งหมดเลยนะครับ อ่าและไอ้พวก ตู้แผงเนี่ยเป็นรูปแบบพาเรเลียวอ่านะครับ มันล้างไม่ออกนะครับมันไม่มีทางล้างออกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะล้างแล้วโอเคใสนะครับแต่เมื่อใช้ไปใช้มาไอเศษที่มันไหม้ติดอยู่ตามผนังด้านในเนี่ยมันจะค่อยๆหลุดร่อนมาผสมกับน้ำมันนะครับ อ่าหลุดร่อนมาผสมกับน้ำมันเทออกมาปุ๊บน้ำมันดำนี่เรียบร้อยนะครับ ต่อให้คอมนั้นน่ะมันหลุด คิว ซี มาก็ตามนะครับ ช่างเขาปฏิเสธทันทีเขาก็บอกว่ารถท่านมีแรงดันสูงนะครับ อาจจะเติมน้ำยาแอร์เกินทำระบบไม่สะอาดแผงระบายความร้อนได้ไม่ดีทำให้คอมเพรสเซอร์ที่ เขาจำหน่ายเสียหาย เรียบร้อยนะครับยังไงใครคิดว่าแค่ถอดเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ เข้าใจด้วยนะว่ามันมีเหตุและผลในการรับประกันนะ